สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเขาก็จะมา ทำละครสั้นเรื่อง เมื่อฉันแอบไปบ้านเพื่อน จะเป็นยังไงแล้วไปรับชมกันเลยค่ะ ไปกันเลย ลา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  หุย ลืมไป วันนี้เรามีนัดกับเจนไว้นี่ หุยตายแล้ว เจมรอนานแน่เลย ลงไปดีกว่าลงไปขอแม่ดีกว่า เบอร์รี่ตื่นหรือยังลูกคะ ลงมากินข้าวได้แล้วนี่มันก็บ่ายโมงแล้วเนี่ย เดี๋ยวกับข้าวที่แม่ทำเมื่อเช้านี้มันก็เย็นหมดหรอก จ้ารู้แล้วกำลังลงไป ว้าย จะจะตะโกนทำไมเนี่ย เอาเอาเอาไปกินข้าวไปกินข้าว พูดดีๆก็ได้ไม่ต้องตะโกนหรอก ง้ำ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 แหละไม่อร่อยเหมือนเดิมเลย กินอิ่มแล้วเหรอ ใช่ค่ะแม่ช่วงนี้ไม่ค่อยหิวข้าว อืม เอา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 ลูกคนนี้ติดเกม ติดกงติดเกมจะไม่สนใจกินข้าวเลยหรือไงฮะ แม่ อะไร หนูขอไปเล่นกับเพื่อนได้ไหม ไม่ได้วันนี้ต้องอยู่ช่วยงานบ้านแม่ ไม่เอาอ่ะหนูไม่ยอมอ่ะไม่เอาไม่เอาหนูไม่ยอมหนูไม่ยอมหนูจะไปเล่นบ้านเพื่อนอ่ะ ยังไงฉันก็ไม่ยอมหรอกไอ้แกหัวงอก เฮ้ย หนูจะไปเล่นบ้านเพื่อนหนูจะไปเล่นบ้านเพื่อน ไม่ได้ เบอร์รี่แม่บอกกี่ครั้งแล้วทำไมไม่เคยฟังแม่บ้างไม่เอาหนูจะไม่ฟังหนูจะไม่ฟังหนูจะออกไปเล่นกับเพื่อนหนูจะไม่ช่วยแม่ทำงานหนูเกลียดแม่ เกลียดก็เกลียดไปเลย ไอ้ลูกดื้อ ไป ไปไหน แม่จะกัก บริเวณลูกสองอาทิตย์ไม่ให้ออกไปไหน ไม่เอา อ่ะหนูไม่เอาหนูไม่เอาหนูจะออกยังไงหนูก็จะออก ออกมาสิฉันจะทุบหลังแกให้หักเลย แม่ ไปขึ้นห้อง เออ เฮ้ยต่อยกระบาลเลย เจมวันนี้ฉันไม่ได้ไปบ้านนายชัวร์เลยอ่ะ อืม อะไรเนี่ยไอ้แก่หัวงอกอะ <laughs> ฉันคิดแผนออกละ วู้ <laughs> อยู่แต่ในห้องใช่ไหมแล้วก็ไม่มีใคร นั่งกินข้าวตรงนี้ด้วย ฉันคิดออกแล้วว่าฉันจะทำอะไร ฮะแม่ก็นั่งดูหนังหันหลังไป ฉันก็จะกระโดดออกที่นี่ไปหาเพื่อน เอ๊ะนั่นอะไรอะด่านอะไรอะ เดี๋ยวพาเจมมาเล่นดีกว่า เดี๋ยวต้องระคักแล้วกัน ทึบ อียะ โอ้ไม่มีเสียงอะไรไปเตรียมตัว วิ่ง วิ่งสี่คูณร้อยไปเลย ให้ไปทางลัดดีกว่า ลาลาลา วิ่งสี่คูณร้อยไปเลย ยังไงแม่ก็จับไม่ได้ชัวร์เพราะว่าเราก็ล็อกห้องไว้ อุ้ยโอ้ยเดี๋ยวลงไปดูสักกันหน่อย อะไรอ่ะ ดูไม่ได้หรอ โอ้มันเป็นด่านแบบนี้นี่เองใครเล่นถึงใครเล่นไปถึงตรงนู้นสีทองทองหรอถึงจะชนะถ้างั้นก็จะชวนเจมมาเล่น ไปแล้วบ้านเจมอยู่ไหนวะเนี่ย อ๋อรู้แล้วจำได้แล้ว วิ่งสี่คูณร้อยวิ่งสี่คูณร้อยฮ่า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  ฮ่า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 ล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 า สบายใจแล้วไอ้แก่หัวงอกนั่นแม่งสั่งให้ฉัน อยู่ที่บ้านน่ะ โอ้ยคิดว่าฉันจะอยู่นิ่งๆหรือไงยะ ฉันน่ะ ก็ต้องแอบออกออกจากบ้านฮ่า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  อีฮ่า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  โอ้ย พี่เขาเปิดเทอมแล้วเหรอเนี่ยพี่มัธยมอ่ะ ฉันยังไม่ทันได้เปิดเลย เปิดวันที่หนึ่งเดือนหน้านอนฮ่าฮ่า What อุ้ยอีแก่แก่ตาแก่คน ลุงแก่คนนี้จะชนฉันไหมเนี่ยไม่ชนหรอกมั้ง อุ้ยเมื่อกี้นี้คนขับล่องหน บ้านไหนเนี่ย ตรงนี้หรือเปล่านะ ใช่หรอ บ้านหลังนี้หรือเปล่าก็ไม่มี แล้วบ้านหลังไหนล่ะ วิ่ง หาสิคะ รออะไรเออเออโอ๊ย ตายละ มดเหยียบฉัน เอ้า ฉันเหยียบมด ผิดผิด ฉันพูดผิด นั่ <gasps> นไงเจมส์จริงด้วย เจมส์ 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 พ่อครับ ถ้างั้นผมขอออกไปเล่นกับเพื่อนได้ไหมครับ เออเออไปก็ไป ไปโลดไปโลด ครับผม เย้หวัดดีเบอร์รี่ ไง ทำไมถึงวิ่งมา แม่ไม่ได้มาส่งหรอกเหรอ อ๋อ เมื่อกี้นี้มดเหยียบฉันอะเอ้ยไม่ใช่ฉันเหยียบมดน่ะ โอ้โห คิดว่ามดจะเหยียบคนอย่างแกได้เหรอ อ้วนก็อ้วน นี่แกด่าฉันว่าอ้วนเหรอ อยากโดนดีใช่ไหม เปล่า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 พูดเล่นพูดเล่น เฮ้ย ก็แม่ฉันนะเซ่ไม่ให้ฉันมาน่ะ ถ้าไม่ให้เธอมานี่ใช่ไหม ไม่ให้เธอมาเล่นกับฉันใช่ไหม ใช่นะสิ เฮ้ย แล้วเธอมาทำไมอ่ะ แล้วเธอมายังมาได้ยังไงอ่ะ แล้วก็มาทำไมด้วยอ่ะ ฉันก็มาเล่นกับเธอไงยายเจมส์ ที่ฉันมาได้อะนะก็ มันเป็นฝีมือฉันล้วนๆแหละ ฮะ ใช่ แกก็รู้ใช่ไหมว่าฉันทำอะไรลงไปอ่ะ นี่ เบอร์รี่ แกแอบหนีออกจากบ้านเนาะ เปล่า แค่แอบแม่มาบ้านเพื่อนเฉยๆ ทั้งๆที่แม่แกไม่อนุญาตให้แกมาใช่หรือไม่ Yes ถูกแล้ว แล้วแกจะมาทำไม ฉันขี้เกียจรับผิดชอบเข้าใจไหม ถ้าเกิดพ่อฉันรู้นะว่าแกแอบ แอบแม่มาบ้านฉันเนี่ย หืม พ่อฉันด่าฉันยับเลย ว่าแต่จะไปเล่นที่ไหนอ่ะ แต่ฉันรู้นะว่าจะไปเล่นที่ไหนตามมานี่เลย เฮ้ย เล่นที่ไหนอ่ะ แล้วจะไปยังไง แก แกเห็นอ่ะ ตามมานี่ตามมานี่ตามมานี่ให้ให้ฉันเดินไปเนี่ยนะ เฮ้ย โอ๊ย เนี่ยรถจักรยานแกก็มีอีกคันนึงเนี่ยไป ว่าแต่จะไปเล่นที่ไหนอ่ะ เออนาย ว่าไง ฉันบอกหลายครั้งแล้ว ก็ นายเห็นแถวบ้านฉันปะที่มันมีด่านอะไรก็ไม่รู้มาสร้างอ่ะ อ๋อด่านนั้นน่ะเหรอ พ่อฉันเป็นคนสร้างเอง ถุย สร้างก็บุญละ จะมีบุญยังไงเล่า <laughs> ทำไมอ่ะ ฉันว่าจะชวนนายเล่นน่ะ เขาบอกว่าถ้าเกิดไปถึงที่นั่นน่ะ จะได้รางวัลด้วยนะ อ้าวอ้าวอ้าว จริงเหรอรางวัลอะไรอ่ะ ไม่รู้เหมือนกันอ่ะ ก็ต้องไปเล่น อืม แล้วมันสูงไหมอ่ะ สูง แล้วมันจะ แล้วพวกเราจะตกตายไหมเนี่ย ตกแล้วก็ตายเลย ฉันรับประกันว่าตกแล้วก็ตายเลย โห ดีเจนเนาะ ใช่ สายหมอบฮับสายหมอบบึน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  สายหมอบฮับสายหมอบโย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 ไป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  เวลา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  อยู่ไกลไหมอะฉันขี้เกียจปั่นละ ขาฉันแทบจะหักอยู่แล้วเนี่ย เออ ก็ไกลอยู่นะ หักก็ไม่เป็นไรหรอก ต่อใหม่ก็ได้นี่ ไหนอะเธอเหยียบมดตรงไหนอะ ฉันเหยียบมดตรงไหนไม่รู้ฉันลืมละ มันน้อยเกินไป แล้วแกรู้ได้ยังไงว่าแกเหยียบมด เอ้า ก็ตาฉันดีไง อ้าว ตอนนั้นแกบอกว่าตาแกไม่ดี <laughs> นี่ฉันงงกับแกนะเนี่ย หรือว่าฉันมีเพื่อนเป็นบ้ากันแน่ เฮ้ย แกว่าฉันเป็นบ้าเหรอ ฉันจะเบ่งตดของพระบิดาใส่เลยนะ บอกเลยนะว่าฉันเป็นลูกของพระบิดา อย่ามาห้าวกับฉันนะ ไม่งั้นแกได้ดมดมดมตดฉันแน่ โหโห เฮ้ย นี่มันก็เย็นแล้วนะ แล้วปั่นมาจนเย็นเลยเหรอเนี่ย สี่โมงมั้งจำไม่ผิด ห้าโมงแล้วเหรอเนี่ย ไม่เป็นไรหรอกกลับดึกไม่เป็นไร แม่ไม่ว่า ฮิฮ่าเพราะว่าแม่ไม่รู้ ฮ่าฮ่าฮ่า พี่สาวสวยครับ พี่สาวระวังรถชนเด้อ วิววิววิว เพิ่งสี่โมงอยู่เลยอะทำไมพี่เขาเลิกเรียนเลิกเรียน เร็วจัง อ๋อ ไม่รู้เหมือนกันสิ ต้องไปถามพี่คนสวยคนนั้นดู บาส แล้วนายกล้าถามพี่เขาไหมเล่า กล้าสิ เมื่อกี้นี้ฉันก็ยัง แซวพี่เขาได้เลย แฮ่ โว้ยตกใจหมดเลยอุ้ย รถเฉียวรถเฉียว ถนนอยู่ตรงนี้ ฟุตบาทอยู่ตรงนี้ ฮู้คนขับรถบ่เป็น ตรงนี้น่ะเหรอ ใช่แล้วใช่แล้ว จอดรถตรงนี้แหละ ประปะประเล่นกันเล่นต้องเสียตังค์เปล่าไม่เสียไม่เสีย ปะอันแรกเริ่มเลยสีชมพูได้อยู่ได้ไอ้โอ้ยต้องเริ่มใหม่เลยเห็นไหมเนี่ย ดูแล้วนะอือเอ้ยนี่เธอเล่นเป็นไหมเนี่ย ฉันเล่นเป็นน่ะ นี่แน่ สีเขียวแล้วเขียวเข้มเขียวเข้ม เขียวมิ้นเขียวมิ้น ฟ้าอ่อน น้ำเงิน ม่วง ม่วงอ่อนเฮ้ยม่วงอ่อนเย้มีจุด save แล้วเย้ดีใจที่สุดเลยฮ่าฮ่า มาตรงนี้ง่ายหนอ ใช่ง่ายมาก วิว ยับเออย่า ย่า จึ๊บเอ้ย ไม่ตกไม่ตก ต่อไป ได้แล้วอุ้ยนั่นบ้านแกนี่ไม่ใช่ว่าแม่แกออกมาเห็นแกเล่นอยู่ตรงนี้นะ ถือไม้หน้าสามมาฟาดแกนะเนี่ย ไม่หรอกฉันไม่กลัว วุ๊บสามเหลี่ยมง่ายๆเพราะว่ามันอยู่ใกล้ๆใช่ไหมล่ะ ใช่อือ ชึบ แล้วมันก็ค่อยๆขยับขึ้นไปทีละขั้นทีละขั้นเหมือนบันไดเลยอะ วู้ เรียบร้อยฮะ เสร็จแล้วต่อไป จัตุรัส วิว ชึบชิดึบชิดึบเมื่อกี้นี้สี่เหลี่ยมผืนผ้านี้สี่เหลี่ยมจัตุรัส อุ้ยตอนรอบนี้มีสีดำ ขาวดำด้วยวิว หูอันนี้ต้องไปทีละคนดีกว่าไหม ไปสองคนนี่แหละพร้อมกันไม่ต้องกลัว เฮ้ยฉันกลัวตกอ่ะนี่ฉันจะทำให้นายตกให้ดูเฮ้ยอ้าวทำไมฉันยังอยู่ล่ะเนี่ยฉันบอกแล้วไง ไม่ต้องกลัวแต่ว่าฉันลายตานิดนึงไง เกือบแล้วนี่เธอจะคิดทำไมอ่ะแสบแก้วหูนะรู้ไหม ฉันรู้นะ อ่ะอ่ะ ปาดหัวใจหน่อยแทะ จะยื่นพ่อนี่สองคน ได้แน่นอนอ้าว เริ่มใหม่ มา รอบนี้ฉันอุ้มนายอึบ โหอึบ ยึบ ยึบ ฉันฉันเสียวตกอ่ะเพราะว่าแขนเธอไม่ค่อยแข็งแรง โอ้โหไม่ค่อยแข็งแรง โอ้ยเด้อ อึบนี่เธอเล่นได้ปะเนี่ยอ่านี่ ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ อึบอึบค่อยๆเดิน ค่อยค่อย ค่อยค่อยๆเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยฉันใช้ตดพระบิดาบินมาเห็นไหมเนี่ยเออ แล้วทำไมถึงไม่ใช้ตดบินมาตั้งแต่ที่แรกล่ะ มันก็ไม่หนุกนะเซ อีอันนี้ดาวเล็กมากเลยนะระวัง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 ตกระวัง ให้ฉันเล่นแทนดีกว่าไหมอ่ะก็ได้สลับกันเล่น เท่าหนักเท่าไหร่อ่ะ สามเก้าฮะ หนักมากกว่าฉันอีกนะ ฉันหนักแค่สามสิบสองเอง ก็ว่าอยู่ทำไมเบาๆ จึ๊บ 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 ยึบผ่านไม่ผ่าน เย้ เซฟอ่ะนายอุ้มฉัน รอบนี้มามาแล้วมาแล้วถ้างั้นโอ้ยหนักจัง เฮ้ยอีกอีกแค่สามด่านเองอีกแค่สองด่านถ้าเกิดเราเล่นด่านนี้ชนะ อันนี้ตีนหมาลอยตีนหมา เท้าหมาสินายพูดเพราะๆหน่อย แหมตอนนั้นน่ะเหมือนเจ้าของพูดเพราะเนาะยะฮึบจึ๊บ เฮ้ยเมื่อยแขนรอบต่อไปจับมือกันเลยไหม จับมือกระโดดฉันไม่ไหวละไม่ได้ ฉันอุ้มนายมาสองตานายก็ต้องอุ้มฉันสองตาอือหือ หนักเป็นหมูตอนเลยนายพูดว่าอะไรนะเฮ้ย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  นายพูดว่าฉันหนักเป็นหมูตอนเลยใช่ไหม เปล่าฮึบฉันจะได้รางวัลแล้วพวกเราพวกเราจะได้รางวัลแล้วเย้ เสียดายนะพวกเพื่อนๆไม่ได้มาเล่นด้วยอ่ะถ้าเกิดมาเล่นก็คงดีจริง แต่เสียดายเพื่อนๆไปเที่ยวกันหมดเลย ก็ฉันก็อยากไปบ้านเหมือนกันน่ะแต่ว่าพ่อไม่พาไปนะเซ่ มารอบนี้จับมือกันวิ่ง ไป ยะอ้าว เห็นไหมเห็นไหมไหมล่ะเห็นไหมล่ะจับมือกันวิ่ง หืมตกเลย ก็ฉันคิดว่ามันใหญ่ๆไงมันจะใหญ่ อือ อึบ ยะ ต่อไป เราก็จะไปไหนต่อดีกลับบ้านค่ะ เฮ้ยตกอีกแล้ว แอะ ไป อือ เย้พวกเราชนะแล้วเย้ ชนะแล้วทำท่าแบบนี้นะรู้แล้วนะทำแล้วทำแล้วสวยไหมล่ะ สวยฮ่า <laughs> อุ้ยกลับบ้าน โอ้ยขี้เสร็จแล้ว ทำไมเบอร์รี่ถึงยังไม่มากินข้าวอีกเนี่ยโอ้ฉันลืมทำกับข้าวให้ลูกนี่หว่า ต้องไป ปลุกให้ลงมาแล้วเนี่ย เบอร์รี่ เบอร์รี่ลูกกึ่ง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  ร็อกซะด้วย ทำไมโกรธเหรอ โกรธก็โกรธไปเลยอดข้าวอดข้าวไปเลยแม่ไม่ง้อหรอก เบอร์รี่ เออได้ละ เบอร์รี่ แอบหนีออกจากบ้านเหรอ หือแอบหนีไปบ้านเพื่อนชัวร์เลยไหน อ๋อ มีแชทที่คุยกันไว้ด้วย ประตูฉันได้ล็อกไหมเนี่ย เอ้ยตรงนี้ใช่มันเปิดได้ แถมตรงนี้ก็ไม่มีหน้าต่างอีก หน้าต่างโอ้ตาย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  อืมฉันไม่รู้นะว่ามันอยู่ไหนอะเอ๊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 ะ นั่นอะไรนะ มีคนไปเล่นด้วยเหรอนั่นน่ะ หรือว่า ไอ้ลูกตัวดีแกเจอฉันแน่ นานเฮ้ย โคตรของโคตรเหนื่อยเลย ลูกนี้ เบอร์รี่เฮ้ยสวัสดีครับคุณแม่ของเบอร์รี่ผมขอกลับบ้านก่อนนะครับไปบ๊ายบายนะเบอร์รี่ไว้เจอกันใหม่ <laughs> โอเค เปิดเทอมเจอกัน บ๊ายบาย เฮ้ยเฮ้ยเกือบตกเกือบตก เฮ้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 มีอะไรคะแม่ นี่แกยังจะมากล้าเรียกฉันว่าแม่อีกเหรอ แอบไปบ้านเพื่อน โดยที่ไม่ได้รับอนุญาตจากแม่ เธอต้องโดนลงโทษ ไม่ต้องมาเยี่ยมไปกลับบ้านเจอไม้หน้าสามตะปูตอกที่เท้า แม่มันนักเกินปุยหมุย ก็เอาตะปูตอกที่เท้าไงมันจะได้ไม่ต้องเดิน อ้าวแม่ อย่าลืมนะว่าหนูมีเข่าหนูหนูคลานไปบ้านเพื่อนได้นะคะ อ่าถ้างั้นแม่ก็ คาลูกเลยดีไหมเนี่ย เฮ้ยแม่ไม่เอาไม่เอา ดีเลยฉันอยากกินเนื้อเด็กอยู่พอดีเลยไป เฮ้ยมานี่เลยหือแกอยากโดนดีนะใช่ไหม นางเบอร์รี่ แม่ หนูขอโทษทีหลังหนูจะไม่แอบหนีไปบ้านเพื่อนอีกแล้วหนูสัญญาหนูสัญญาจริงๆเฮ้อคิดว่าฉันจะเชื่อเหรอ กลับบ้านไปแกเจอดีแน่หนูไม่กลับก็ได้นะ เดี๋ยวเถอะ เฮ้ยนางยักษ์ขมูขี่มาแล้วตายตายตายวันนี้ฉันตายแน่ ตายแน่ไอ้หวังไอ้หวังตายแน่ตายแน่ไอ้หวัง เป็นยังไงบ้างคะเพื่อนๆสนุกกันหรือเปล่าถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้ สนุกกันหรือเปล่า ถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อเป็นกำลังใจให้เราทำคลิปต่อไปด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ ทุกคนค่ะช่วยหนูด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ